สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานกลุ่ม วิชา ปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ เรื่องออกแบบร้านขายหนังสือออนไลน์นายจัน สมาชิกในกลุ่มมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง. นายชัชวัฒน์ กาญจนรัตนพงศ์ รหัส สามศูนย์เจ็ด สอง. นางสาวชนิการขาวเนียม รหัส สามศูนย์แปด สาม. นางสาวสิริพร ชมนันท์ รหัส สามศูนย์เก้า และ สี่. นาย parinya kamplang รหัส สามหนึ่งสาม นำเสนอ อาจารย์ดรณัฐพงษ์ส่งเนียม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ รุ่นที่ สี่สิบหก ค่ะ
ของการออกแบบร้านหนังสือนายจันนะคะ เกิดขึ้นจากการซื้อขายออนไลน์ ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนี้นะคะ เป็นความสะดวกสบายสำหรับนักอ่านยุคใหม่ และทางร้านหนังสือนายจันออนไลน์ ได้ทำการออกแบบเว็บไซต์ที่ทันสมัย มีการดึงดูดความสนใจจากรูปแบบและสีสันที่ดูเรียบง่ายสะดุดตา ทำให้มีปริมาณลูกค้าเพิ่มขึ้น จากการออกแบบเว็บไซต์นี้ค่ะ
ครับผมสำหรับแนวคิดเอ่อความคิดริเริ่มที่การออกแบบเว็บไซต์ของร้านหนังสือนายจันของเราครับผมได้ริเริ่มมาจากการได้เห็นเว็บไซต์ร้านขายหนังสือต่างๆครับอาทิเช่นเอ่อเว็บไซต์ ซี เอ็ด Book Center หรือเป็นเว็บไซต์ของร้านหนังสือนายอินเอ่อหรือจะเป็นร้าน Shopee ยี่สิบสี่ เป็นต้นนะครับผมซึ่งแต่เว็บตรงนี้ครับผมเว็บไซต์เขาจะมีความเรียบร้อยเอ่อแสดงสินค้าอย่างเป็นระเบียบทำให้ดูง่าย แล้วก็จะมีพวกแถบโฆษณาครับ แสดงขึ้นมา รวมถึงโปรโมชั่นและข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของทางร้านครับผม ในส่วนถัดมาครับจะเป็นเว็บไซต์ เอ่อ ดับเบิลยู สาม สคูล ดอท คอม ครับ ซึ่งทางกลุ่มเราครับได้เข้าไปศึกษาโค้ดต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาเว็บไซต์ร้านหนังสือของเราครับ และสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้เลยจะเป็นเว็บไซต์สยามทูเดฟ ดอท เน็ต เอ่อสำหรับศึกษาข้อมูลเพื่อกลุ่มเราจะได้นำข้อมูลตัวนี้ครับมาประยุกต์และนำมาใช้งานอย่างถูกต้องครับผม กลุ่มกับผมก็จะขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ธีมของเว็บไซต์ออกแบบด้วยแนวคิด Less is more หรือน้อยคือมาก หมายถึงน้อยด้วยเส้นสายที่ตรงไปตรงมา การลดทอนให้เรียบง่าย โดดเด่นและชัดเจนด้วยโทนสีแดงและดำในส่วนที่ต้องการสื่อสารหรือต้องการเน้น ส่วนของพื้นหลังจะเป็นโทนสีโมโนโทน เน้นไปทางสีขาวและเทาอ่อนๆ รูปร้านสีจะออกโทนสีเหลืองเป็นหลักเพื่อให้ภาพดูโดดเด่นแต่ไม่ contrast มากจนเกินไป โดยรวมยังดูมีความเป็น harmony อยู่ ออกแบบโดยแบ่งหน้าจอออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกจะแสดงว่าเรากำลังทำอะไร อีกส่วนที่ สอง จะแสดงว่าหน้าจอนี้ทำอะไร โดยเลือกวัตถุต่างๆ จัดวางแบบฟอร์มให้ดู balance โดยที่ไม่เป็น Symmetry Balance ในการออกแบบหน้าหลักของเว็บไซต์ ในส่วน Site Navbar จะใช้ฟอนต์คณิตเป็นหลัก ในส่วนที่เป็นภาษาไทย ส่วนตัว navbar ด้านบน หรือ Header Navbar จะใช้ Roboto ส่วน Footer และ Button ที่เป็นภาษาอังกฤษจะใช้ Montserrat การดีไซน์ในส่วนแสดงสินค้า ดีไซน์จากทฤษฎีที่ว่าเมื่อลูกค้าสนใจสินค้าใด มักจะเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์ไปชี้ในตัวสินค้านั้น จึงดีไซน์ออกมาให้ปุ่มปรากฏขึ้น หลังจากมีการชี้ที่สินค้า และเมื่อมีการเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์มาชี้ที่ปุ่ม ปุ่มจะมีการเปลี่ยนสี เพื่อสื่อสารว่าเคอร์เซอร์เมาส์ได้ชี้ไปที่ปุ่มนั้นแล้ว โดยจะมีการติดแท็บให้สินค้า โดยจะติดแท็บ New ให้กับสินค้าที่ออกใหม่ และติดแท็บเซลล์สีแดงให้กับสินค้าที่ลดราคา รวมถึงแสดงราคาสินค้าเป็นสีแดงด้วย สาเหตุที่เลือกสีแดงนั้น เพราะทั้งร้านค้าและเว็บไซต์จะเลือกสีแดงเป็นสัญลักษณ์ในการเซลล์สินค้าเสมอ ในส่วนของ footer นั้นออกแบบเป็นสีเทาและสีดำ เพื่อสร้างความโดดเด่นและเห็นได้ชัดเจน เพราะตัว footer เองนั้นอยู่ในจุดที่ผู้เข้าชมเว็บไซต์จะไม่ค่อยสังเกตเห็น โดยดีไซน์ให้ footer แบ่งออกส่วนแรกคือ Contact Us ดีไซน์ Text Box ให้เป็นทรงโค้ง และปุ่มลบเหลี่ยมมุม เพื่อสอดรับกับการดีไซน์ของหน้า Login และหน้า Forget Password ในส่วนที่ สอง About เป็นเมนูที่ใส่ลิงก์ต่างๆ ในหน้าเว็บไซต์เอาไว้ โดยให้แสดงสีฟ้าเพื่อแสดงความเป็น Hyperlink ส่วนที่ สาม ติดต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือไอคอน ดีไซน์ให้เป็นสีดำทั้งหมด ซึ่งจะเข้ากันได้ดีกับพื้นหลังสีเทา มองผ่านๆจะดูกลมกลืนและสวยงาม แต่เมื่อจะอ่านก็จะอ่านได้อย่างชัดเจนเช่นกัน ในส่วนล่างสุดของ footer จะเป็นบาร์ที่ใส่ชื่อผู้พัฒนาเว็บไซต์ ใช้สีดำและตัวหนังสือสีขาว การวางสีดำไว้ที่พื้นล่างเว็บไซต์นั้น จะทำให้ความรู้สึกสื่อถึงความมั่นคงหนักแน่น และในขณะเดียวกันก็สุภาพด้วยเช่นกัน ในส่วนของ Modal ได้มีการเขียน Modal เพื่อแสดงหน้าต่างการแสดงรายละเอียดของสินค้า โดยเมื่อคลิกที่ตัวภาพของสินค้า ก็จะแสดงหน้าต่างรายละเอียดของสินค้าขึ้นมา โดยมีปุ่มปิดหน้าจอหรือปุ่ม close อยู่ที่มุมขวาล่าง เมื่อมีการแสดงหน้าต่างรายละเอียดสินค้า หน้าเว็บไซต์ปกติจะถูกฉาบให้มืดลง เพื่อให้ตัวหน้าต่างโดดเด่นมากขึ้น การ Search เมื่อเข้าหน้า Search จะโฟกัสไปที่ Text Box สำหรับ Search ทำให้ Text Box แสดงขอบสีแดง เห็นเด่นชัดเพราะตัดกับพื้นหลังสีขาว ใช้รูปแบบโค้งเช่นเดียวกับ Text Box อื่น ๆ ในเว็บไซต์ หน้าเกี่ยวกับเราเป็นหน้าที่ใช้ JavaScript ในการเพิ่มลูกเล่นให้กับเว็บไซต์ โดยเมื่อเลื่อนจอลงด้านล่างหรือเลื่อน scroll เมาส์ภาพจะเปลี่ยนไปทีละภาพ โดยระหว่างภาพสามารถจะใส่ข้อความสั้นๆ ที่บ่งบอกถึงประวัติความเป็นมาเป็นไปของร้าน เป็นการเพิ่มความน่าสนใจให้กับหน้าเว็บที่มีคนสนใจน้อย หน้า Register หรือหน้าสมัครสมาชิก หน้านี้จะออกแบบให้ดูง่าย กรอกข้อมูลไม่เยอะ ออกแบบเรียบๆ และเพิ่ม group box เข้าไป เพื่อให้ดูเรียบร้อย มีการใส่โลโก้ไว้ด้านบนของ group box หน้าตะกร้าสินค้า หน้านี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยส่วนแรกจะแสดงสินค้าที่อยู่ในตะกร้า มี combo box สำหรับเปลี่ยนจำนวนสินค้า และปุ่มลบสำหรับยกเลิก ส่วนที่สองจะเป็นส่วนการยืนยันที่อยู่การจัดส่ง ซึ่งทั้งสองส่วนจะถูกแบ่งออกโดย group box เพื่อให้แยกส่วนกันอย่างชัดเจน ดูแล้วเข้าใจง่ายและง่ายต่อการใช้งาน หน้าการชำระเงิน หน้านี้จะออกแบบให้แสดงรายการสินค้าและยอดการชำระอย่างชัดเจน รวมถึงแสดงช่องทางการชำระเงินต่างๆไว้อย่างครบถ้วน ส่วน button จะเลือกใช้สีเขียว เพราะสื่อถึงการ Success หน้าใบเสร็จ ดีไซน์ให้แสดงโลโก้ ชื่อบริษัทที่อยู่และเลขที่ใบเสร็จอย่างชัดเจน โดยแบ่งใบเสร็จออกเป็นสี่ส่วนเพื่อให้ดูง่าย ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราจนจบนะครับ ขอบคุณครับ บาย